สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า บ่ได้เจอกันหลายมื้อเลย แบกเคียวเฮ็ดหยัง เกาะปาล์มติ ตัดปาล์ม เกาะหมาก เบิ่งต้นหมาก โคตรสูงเลยอะ เหลียวก็บ่เห็นหน่วยหมาก เป็นหมากน้อยเด้อจ้ะ มีบ่อายหมากอยู่ต้นที่เราเกาะลงมาแล้วเราบ่เอา เหี่ยวแล้วนี่ เป็นหมากหน่วยน้อยๆจ้ะ อยู่แถวนี้เพิ่นพากันเคี้ยวหมาก ย่ำหมากปานกินขนม นี่ไอ้พงการรับบท <laughs> แหงนใส่ต้นหมาก ปวดเอิดเอ็นคอเพิ่นว่า เป็นมื้อแรก มาเกาะหมาก ต้นหมากก็สูงสูง มีต้นกล้วยแซมพร้อม ของเฒ่าแก่นั่นแหละจ้ะ เป็นกล้วยหอม กล้วยสุกเขียว จักเพิ่นพากันคัดเอาแบบใด หน่วยหมากบ่ใช่แก่เพิ่นก็บ่เอาเด้ ถ้าบ้านเฮานะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เคี้ยวธรรมดาเนาะ บ่ได้แก่
ไอ้ตัวนี้นะเราตัดมาแล้ว
นั่นละ เราย่างฮอดดอนนั่นแหละ แล้วเราก็ขึ้นไปเอารถ ก้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิป หม่องอยู่หม่องพักบ่มีไวไฟ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปจ้ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นบ่ฮอด อยู่เทิงเขาคักโพด ก้อยออกจากงานเก่าแล้วเด้อจ้ะ บ่ได้อยู่สวนกะหล่ำอีกแล้ว พอดีย้ายมาอยู่สวนหมาก ยังได้มาปีนเขาอีก หนีจากเขายังได้มาปีนเขาอีกจ้ะเนี่ย โอ้ ตัดมาแต่ผู้ สุดท้ายก็ได้ปีนเขา หนีบ่พ้นเขา นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นหมากๆที่พากันเกาะลงมา ก้อยกะสิหิ้วแซงหมากนี่ล่ะจ้ะ มากองกองไว้ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นรถเฒ่าแก่นะจ๊ะ เป็นคนเก็บมาขึ้นรถก้อยนะ นี่ เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวเฒ่าแก่มาจัดขึ้นรถเอง อันนี้เป็นรถลูกพี่ เดี๋ยวรถเฒ่าแก่ยังสิมาอีกคันนึงจ้ะ นี่
อย่า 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 ว้า
ตัดแล้วแล้ว ได้เวลาขนหมากกลับบ้าน เดี๋ยวเราเลือกเอาดอก เอายื่นให้เราโลด ตัวใดเอาบ่ได้เดี๋ยวเราดึกลงรถ <laughs> ผู้บ่าวเฒ่า บอกให้หาผู้สาวไทยให้อยู่ได้นี่ <laughs> นี่เราเคยไปเที่ยวเชียงใหม่อยู่เด้อ เราว่า บิ๊กบอส บอสใหญ่เด้ นี่กล่องหนึ่ง หมากหน่วยน้อยๆ หน่วยส่ำโป้มือนะ เพิ่นบ่ได้พากันเอาเด้
เขาเจ้าหย่ำกินน้ำ เขาเจ้าหย่ำเบิดหมากเลยบ่ได้กิน
ห่อใส่ เอาใบพลูมาห่อหน่วยหมาก <laughs> แล้วก็ยำอยู่หมดมื้อ
บ้านเฮาเขาเจ้าจะปอกเปียกออกเนาะ บ้านเขาเจ้าหย่ำเบิดเปียกเลยเนาะ
มื้อเช้านี้ได้ไปสองคันรถ อันนี้รอบบ่ายจ้ะ เพิ่งเริ่มตัด มื้อแรกของการตัดหมาก มามื้อแรกก็ได้ไปปลูกต้นหมากน้อย ปลูกแซม วันที่ 2 ก็ได้หยุดงาน อันนี้เป็นการเริ่มงานวันที่ 3 นะจ๊ะ ม่วนตลอดเด้ บอสใหญ่เฮา เปิดเพลงหมดมื้อ รถกระบะเพิ่น สบายแน่ ลำบากแต่ตอน <laughs> เกาะปวดเอ็นคอ ต้นหมากมันสูงอะ นี่ สูงขนาดพอ คือ ปีนเขาน้อยนึง นี่แบกปุ๋ยใส่สาลีปีนเขา ได้มาปีนเขาเกาะหมาก <laughs> ประเทศนี้มีแต่เขา ที่ทำงานมีแต่เขาทั้งเพ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำงานวันที่ 3 โอ้ย เมื่อย ปีนเขาขึ้นมาหน่อยเดียว อันนี้ก็เป็นส้มเถ้าแก่ นี่ อยู่สวนเถ้าแก่มีส้มให้กินนำเด้อจ้ะ เถ้าแก่บอกว่ากินได้เลย มื้อนี้ก้อยก็มา อันนี้ลูกรวงมัน เน่า โอ้ ลูกใหญ่ขนาดเลยจ้ะ แต่ว่าส้มอันนี้นะติดเปลือก ต้องเอาไปคั้นน้ำก่อนมันนะ นี่ มื้อนี้ก้อยมาหดน้ำต้นหมาก หมากที่พากันปลูกมื้อแรกที่พากันมา นี่ โอ้ย เบิ่งลูกใหญ่แฮง เด็ดกินได้เลย เถ้าแก่บอก หน่วยนี้เน่าแล้ว นี่ มีส้มให้กินนำเด้อจ้ะ มีต้นลำไยแต่ว่าหน้านี้อาจสิบ่แม่นช่วงฤดูเพิ่นเนาะ เดี๋ยวรอให้ถึงหน้าลำไยเดี๋ยวมาพามาเก็บ พี่น้องมาเก็บหมากลำไยกิน เบิ่ง หน่วยใหญ่แฮง ก้อยเด็ดไปไว้กินแล้วอันนี้ ก้อยก็เลยบ่เก็บ ไป เดี๋ยวลงไปหดน้ำหมาก ไอ้พงเพิ่นไปตัดกล้วยกับเถ้าแก่ ส่วนเราก็ได้ทำงานสบายไป งานบ่หนัก แต่ว่าปีนเขา นี่ ป่ากล้วยเถ้าแก่ สงสัยไปตัดอันนั้นละ อันห่อขาวๆนะ เป็นกล้วยหอม กล้วยสุกเขียว กล้วยเขียว อันนี้เป็นต้นมะนาว ต้นเลมอน เดี๋ยวสิ เก็บไปไว้ใส่ตำบักหุ่ง บักหุ่งก็บ่อึดจะมาอยู่สวนนี้หัก บ่มีปลาแดก <laughs> หาปลาร้ายังบ่ได้เลย นี่ก้อยก็สิมาหดสวนต้นหมากนี่แหละ พากันมาปลูกมื้อนั้นแหละจ้ะ อยู่ฝั่งนี้นำ เดี๋ยวลากสายยางหด นั่นก็เป็นเฮือนที่ก้อยพัก เฮ้ย บรรยากาศอยู่ทางนี้คือบ้านเฮาบ่หนาวปานใดจ้ะ เย็นจักหน้อย แถวนี้มีแต่ต้นลำไยหมดนี่ ต้นบักลำไย ขอตัวเฮ็ดงานก่อนเนาะจ้ะ <laughs> พาพี่น้องมาหดน้ำต้นหมาก มันก็ปีนเขาอยู่เด้อ มันก็เมื่อยนำปีนเขานี่แล้ว บ่เมื่อยนำหยังดอก ปล่อยใส่เยอะๆ ไอ้พงเพิ่นก็ตัดกล้วยอยู่สวนนี่แหละจ้ะ ขาวๆ นะ ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องอยู่กัน <laughs> สงสัยกล้วยหล่นทับคอติ <laughs> กล้วยมีแต่เครือใหญ่ๆ ปล่อยใส่หลายๆ เลย แถวนี้มี ในเขามีแต่สวนหมาก ยำหมากแจ๊ะๆ อยู่ผู้คน ปากแดง ไปห้อยอยู่ผู้คน สองอันนั้นใส่มาแล้ว เอาไปทีละน้อย ตกมาภาคบ่ายกะพากันมาตัดกล้วยคือเก่า กะสิมีกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้านะจ๊ะ ส่วนมากกะสิเป็นกล้วยหอมใหญ่ กล้วยสุกเขียว อันนี้นะ เพิ่นเอาถิ่ม แต่นี่มันสุก สุกแล้วเพิ่นเอาถิ่ม โอ้ย แต่เสียดาย ใหญ่ไปบ่ไหว นี่ หอมๆ จ้ะ กินก่อน กล้วยสุกคาเครือ รถกล้วย เอาเมือส่งอยู่บ้านแล้ว ยังบ่หวานปานใด ยังมีรสเปรี้ยวอยู่ มีการเอาถิ่มอีก โอ้ เดี๋ยวสิมาแบกเอาเมือไว้กิน ตัดกล้วยเสร็จแล้วก็มาแต่งใบแห้ง ขี่รถจนเมื่อย สวนกะโพดโพว่าหลาย จักสวนกล้วย จักสวนหมาก แล่นหน้าแล่นหลัง โอ้ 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 ตก ก็เอาใบแห้งมันออก
สวัสดีครับ
<laughs>
เฮ็ดงานจนสิหลับ โอ้
สบายเกิน
สบายก็สำบายครับ นั่งจนหลับ จนอยากนอน เฒ่าแก่ลาวฟรีสไตล์หลาย เฒ่าแก่กะ
พักเที่ยงก็เป็นชั่วโมง
พักเที่ยงกะนอนเหมือนตื่นเหมือนได้พี่น้องไงเฒ่าแก่นะ นอนเหมือนได้แล้วนะ นอนแล้วค่อยพามาเฮ็ดงาน
เป็นชั่วโมงเลย
แต่ดีอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดงานกับลาว ลาวบ่ใส่พร่ำเพรื่อนะครับ ลาวก็สิให้เฮ็ดงาน แต่งานเป็นงาน ลาวสิบ่ให้ใส่ว่าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี้นะ ลาวบ่ใส่ไอ้มั่ว งานก็คืองาน
นี่ก็เป็นสวนกล้วยน้ำว้า โอ้ย กล้วยสุกเขียว เครือบักใหญ่ กล้วยน้ำว้ากับเครือใหญ่หน่อยเนาะ พี่มาก็พี่
ไอ้
พอแล้ว
ต้นกล้วยล้มทับเนาะ ทั้งเคียกล้วยทั้งกล้วย
<laughs>
โอ้ หลาย เมื่อวานนี่ก็ไอ้
หมาก
วัยรุ่น วัยรุ่นรุ่นสุดท้าย ตัดบักหมากใส่หัว โอ้ เขาเจ้าตัดจังใด ตัดไอ้กล้วยแห้ง
อ๋อ ตัดลง บ่ต้องเอาจำปานนั้น มันสิลอก ตัดยาวๆ เลยๆ
เอายาว
แม่น
บ่เคยเฮ็ดแบบใด นี่บ่
เอาลงอีกก็ได้ เออ ประมาณนั้นนะ นั่นละ
อ๋อ
เอาหงายขึ้นก็ได้ ลอก
บ่เป็น
ต้องให้สอน ต้องให้บอก เอาตามถนัดโลด คะแนนเอาออก <laughs> เราทำงานฟรีสไตล์อยู่แล้ว
สบาย สบาย